บททดสอบต่อไปของพอตเตอร์สำหรับการกู้ศรัทธาจากแฟนเชลซี ณตอนนี้นะครับ สิงโตน้ำเงินครามเชลซีในยุคของเกรแฮมพอตเตอร์ก็สะกดคำว่าชนะเป็นแล้ว เพราะก่อนหน้านี้สิงห์บลูไม่ชนะใครในลีกมาแล้วถึง 5 เกมติด แบ่งเป็นเสมอ 3 และแพ้ 2 ส่งให้สถิติการคุมทีมของพอตเตอร์อยู่ที่ 26 นัด แบ่งเป็นชนะ 9 เสมอ 7 และแพ้ไปมากถึง 10 ในช่วงที่ผ่านมาก็ได้มีข่าวออกมาว่าจากผลงานที่สามารถใช้คำว่าห่วยเลยทำให้ทอดโบลี่จะให้โอกาสสุดท้ายกับพอตเตอร์สำหรับแมตช์ชี้ชะตา 2 นัด อย่างเกมที่ต้องเปิดบ้านต้อนรับลีดยูไนเต็ดในลีกที่ไม่ใช่งานง่ายๆ กับอีกงานสุดหินที่ต้องพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ฟอร์มโคตรดีในบ้านสำหรับรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายในเกมเลกที่ 2 โดยเกมแรกเชลซีเป็นฝ่ายแพ้ในเกมเยือนไป1-0ถึงก่อนหน้าบอร์ดบริหารจะสนับสนุนพอตเตอร์ทุกวิถีทาง แต่ถ้าผลงาน 2 เกมดังกล่าวแย่ พวกเขาก็คงพร้อมที่จะปลดพอตเตอร์ออกถึงแม้จะต้องจ่ายค่าชดเชยให้เขาถึง 50 ล้านปอนด์สำหรับการปลด จากข่าวที่ออกมาก็ต่างทำให้แฟนสิงห์บลูดีใจ ที่ทีมคิดจะปลดพอตเตอร์สักที และแฟนๆก็ต่างรอต้อนรับโค้ชที่มีข่าวลือแบบหนาหูอย่างลุยส์เอริเก้ที่เป็นตัวเต็งที่จะมาคุมเชลซีแทนถ้าหากพอตเตอร์โดนปลดแต่คดีพลิกครับเชลซีที่บอลไม่มีทรงมาหลายเดือนกลับชนะลีดไป1-0 และที่เซอร์ไพรส์กว่าเดิมเชลซีของพอตเตอร์ดันชนะดอร์ทมุนด์ที่กำลังฟอร์มโหดไปได้ด้วยสกอร์2-0 และพลิกล็อกเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายไปด้วยสกอร์รวม2-1 ซึ่งในนัดนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าแอคชั่นของพอตเตอร์ก็ดูดีมีราศีขึ้นจากการออกแอคชั่นสั่งลูกทีมหรือ passion ต่างๆที่เขาแสดงออกมาที่เราแทบไม่เคยจะได้เห็นจากกุนซือคนนี้เลยนับตั้งแต่ที่เขาเข้ามาคุมเชลซีไม่ใช่แค่แอคชั่นของพอตเตอร์นั้นที่ดูดีขึ้นแต่นักเตะในทีมทุกคนก็ต่างเล่นได้ดีและวิ่งกันอย่างเต็มที่เหมือนกับว่าพวกเขาเล่นถวายหัวให้กับพอตเตอร์เลยเมื่อจบเกมเราจะเห็นได้เลยว่าพอตเตอร์นั้นดูมีความสุขเป็นอย่างมากจากรอยยิ้มของเขาเพราะก่อนหน้านี้กุนซือชาวอังกฤษคนนี้คงเครียดไม่ใช่น้อยกับการที่ทีมมีผลงานแย่บวกกับช่วงเดือนที่ผ่านมาเขาก็ได้รับเมลขู่ฆ่าและทำร้ายคนในครอบครัวจากแฟนบอลประสาทแดกแต่ถึงเชลซีจะเริ่มชนะและเข้าสู่รอบต่อไปของรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่แฟนบอลสิงห์บลูส่วนใหญ่ก็ยังไม่สามารถเชื่อใจในตัวกุนซือคนนี้ได้จากผลงานสุดแย่ในหลายๆเดือนที่ผ่านมา ในลีกเองพวกเขาก็อยู่ถึงอันดับที่ 10 และแต้มห่างจากพื้นที่ไปเล่นรายการแชมเปี้ยนลีกมากถึง 11 คะแนน และถ้าจะหวังให้สิงห์บลูคว้าแชมป์รายการนี้ก็ดูจะเป็นงานที่โคตรยากเลยทีเดียว จากการมีตัวเต็งมากมายยืนขวางอยู่ ทั้งเรอัลมาดริดที่น่าจะเข้าสู่รอบต่อไปได้ไม่ยาก จากแต้มต่อที่ชนะลิเวอร์พูลเกมนัดแรกไป 5-2 และถ้าลิเวอร์พูลพลิกล็อกเข้ารอบก็จะทำให้หงแดงกลายเป็นทีมที่โคตรน่ากลัวในรายการไปเลย บาเยิร์นมิวนิกก็ยังอยู่ แมนซิตี้ก็น่ากลัวไม่แพ้กัน แต่ไม่แน่นะครับ เชลซีเองก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่โชว์ผลงานได้ดีในรายการนี้มาตลอด พวกเขาอาจจะสร้างปาฏิหาริย์คว้าแชมป์แบบในฤดูกาล 2011 ถึง 2012 ที่ในลีกก็จบอันดับที่ 6 ไป และถ้าหากพอตเตอร์พาสิงห์บลูคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้จริงๆ ก็คงสร้างศรัทธาให้กับแฟนบอลได้แบบเต็มเปี่ยมแน่นอน แต่ถ้าเชลซีไม่ได้แชมป์ UCL ในลีกเองพวกเขาก็คงต้องเร่งทำผลงานกับรักษาฟอร์มแบบในปัจจุบัน และพัฒนาในเรื่องของการจบสกอร์ให้ดีขึ้นเพื่อเก็บชัยชนะแบบต่อเนื่อง ซึ่ง 13 นัดที่เหลือในลีกก็ไม่ใช่งานง่ายๆแน่นอน เพราะพอตเตอร์ก็ต้องพาลูกทีมชนกับทีมแข็งๆ ไม่ว่าจะเป็นไบรตัน แมนยู อาร์เซนอล แมนซิตี้ และนิวคาสเซิล โดยแต่ละทีมที่เรากล่าวมานั้น ผลงานในซีซั่นนี้ดีสุดๆไปเลย ถ้าเชลซีไม่สามารถเร่งผลงานและไปแชมเปี้ยนส์ลีกได้จริงๆ อย่างน้อยพอตเตอร์และลูกทีมได้ไปลุยยูโรป้าก็ยังเป็นเรื่องที่ดี และถ้าพอตเตอร์ยังได้โอกาสคุมทีมในฤดูกาลหน้า สิ่งที่เขาน่าจะต้องทำเป็นอย่างแรกก็คือ เสริมนักเตะในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า และถ้าอิงตามข่าวลือที่ออกมา ฤดูกาลหน้าเชลซีก็พร้อมจะโละนักเตะเก่าที่ดูไม่มีพัฒนาการออกจากทีม ด้วยการสร้างทีมใหม่จากนักเตะชุดที่ดึงเข้ามามากมายในซีซั่นนี้ ทางบอร์ดบริหารเองก็ดูต้องการจะให้พอตเตอร์สร้างทีมขึ้นมาใหม่เช่นกัน ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ ถ้าพอตเตอร์ได้เวลาในการทำทีมเหมือนแบบสมัยคุมไบรตัน เขาอาจจะทำให้เชลซีนั้นดูดีก็ได้ แต่ก่อนที่จะไปฝันหวานในซีซั่นหน้า นัดที่เหลือของพรีเมียร์ลีกกับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ พอตเตอร์คงต้องเร่งทำการบ้านบวกกับจูนทีมให้ลงตัวกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการ rotation นักเตะหรือว่าการใช้แผนที่เหมาะสมเพื่อเก็บชัยชนะ และสร้างศรัทธาให้แฟนๆ โดยการสร้างผลงานดีๆ ในระยะเวลาที่เหลือของซีซั่นนี้ ก่อนที่จะไปลุยกันต่อในซีซั่นหน้า ซึ่งสุดท้ายนี้นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนคิดว่า ก่อนที่จะจบซีซั่นพอตเตอร์จะนำพาอะไรดีๆ มาสู่เชลซีได้หรือไม่ ก็คอมเมนต์บอกพวกเราได้เลยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้พวกเราโดน YouTube กดยอดวิวมาก พวกเราก็ขอรบกวนให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปจากพวกเราแวดวง Football ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ